วันดี
สนุกฟรีดีทุกวัน
สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ไปกันต่อที่อีกหนึ่งนักแสดงดีกว่าครับ ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าหลาย ๆ คนที่เป็นนักแสดงเนี่ยนะฮะก็จะมีอาชีพเสริม
อืม
นะฮะบางคนก็เลือกที่จะทำธุรกิจ บางคนก็เลือกขายของครับ อย่างพี่ดอมเหตระกูลก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่มีธุรกิจส่วนตัวนะครับแล้วเป็นธุรกิจที่ตัวเองเนี่ยรักหลาย ๆ คนก็อาจจะทราบดีอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือธุรกิจนำเข้ารถจักรยานยนต์แบรนด์หรู แล้วก็ประสบความสำเร็จมาก ๆ ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เพราะว่าล่าสุดพี่ดอมยังเปิดธุรกิจใหม่อีกครับ เป็นศูนย์บริการรถจักรยานยนต์แบบครบวงจรนั่นเองฮะ
อืมบอกเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยยังมีไม่กี่สาขานะ แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยเขาวางแผนเอาไว้ หลังจากนี้จะวางแผนแล้วก็ขยายสาขานะคะ เพราะว่าเขาบอกเลยว่าการที่ได้อยู่กับมอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นสิ่งที่ชอบมากๆ ชอบตั้งแต่ก่อนที่จะเข้าวงการแล้วด้วยซ้ำค่ะ
แต่จริงๆในช่วงเวลาที่ผ่านมาตอนที่ช่วงโควิดมันนั่นปุ๊บเนี่ยธุรกิจที่เป็นเกี่ยวกับพวกของงานบริการน่ะมันหายไปค่อนข้างเยอะ ร้านให้บริการอย่างร้านซ่อมรถเปลี่ยนยางปะยางอะไรเงี้ยแล้วพอตอนช่วงคลายล็อกดาวน์เนี่ยไอ้พวกการท่องเที่ยวเดินทางอะไรเงี้ยทั้งหมดเลยนะทั้งแคมปิ้งทั้งขี่มอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยก็ค่อนข้างเยอะเราก็เลยเออผุดเป็นไอเดียขึ้นมาว่าเออถ้าเกิดมันขี่มอเตอร์ไซค์ไปไหนมาไหนแล้วมันสบายใจอย่างน้อยมีจังหวัดละที่ก็ยังดีเพราะจังหวัดจังหวัดหนึ่งคือบางทีมันก็ห่างกันค่อนข้างเยอะตอนแรกก็กะว่าเออจะซ่อมบิ๊กไบค์อย่างเดียวแต่นี่ทำไปทำมานี่ก็ต้องซ่อมหมดตอนนี้ก็คือก็ทยอย ขยายเปิดแฟรนไชส์ไปก็มีทั้งเปิดเป็นสาขาของตัวเองด้วยแล้วก็เปิดแฟรนไชส์ด้วยจริงๆมันก็ยังเป็นธุรกิจที่ยากนะครับเพราะว่ารถบิ๊กไบค์มันไม่ได้เยอะก็อยากจะให้ทุกคนขี่รถอย่างมีความสุข
เป็นกำลังใจให้กับพี่ดอมด้วยละกันนะครับ ส่วนใครที่เป็น biker แล้วก็เป็นสายบิ๊กไบค์ถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมไปอุดหนุนไปใช้บริการศูนย์บริการของพี่ดอมได้นะครับ
อืม
แต่ว่าตอนนี้ติดตามผลงานการแสดงก่อน เพราะว่าพี่ดอมเขาก็ไม่ได้ทิ้งไปไหนนะฮะ ติดตามได้ครับกับ My Sassy Princess นะฮะตอนเจ้าหญิงนิทรา สองพันยี่สิบสอง ทุกวันเสาร์นะครับ เวลา สามทุ่มครึ่งทางช่องวันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ